สวัสดีค่ะเพื่อนๆ NiuFinland นะคะ วันนี้นะคะนิวก็มาที่สนามกอล์ฟนะคะสนามกอล์ฟแห่งนี้นะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยแดดออกอากาศดีนะคะเขาก็เปิดนะคะให้บริการสามารถที่จะมา drive กอล์ฟที่นี่ได้นะคะ เดี๋ยวนิวจะให้ดูบริเวณโดยรอบนะคะนิวก็อยากจะลองของก็เพราะว่าช่วงระยะเวลาตลอดระยะเวลาหน้าหนาวเนี่ยนิวก็ฝึกซ้อมนะคะ ฝึกซ้อมแล้วก็ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะเพื่อนๆนิวก็ฝึกไปตามภาษานิวนะคะ แต่นิวก็ชอบเล่นกอล์ฟนะคะ ไม่ได้มาเล่นเก่งอะไรมากมายนะคะ <laughs> ก็มีความสุขที่ได้เล่นกอล์ฟนะคะ วันนี้ก็เลยนึกครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ วันนี้วันเสาร์นิวก็เลยออกมาดูนะคะ ว่าสนามกอล์ฟแห่งนี้เขาได้เปิดให้บริการ drive แล้วนะคะว่าไอสนาม drive เนี่ยมันอยู่ช่วงไหนของบริเวณสนามนี้แห่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูนะคะ แต่ครั้นี้ว่ามันยังเป็นอยู่ในช่วงของฤดูหนาวนะคะ มันก็ยังปิดอยู่ให้ลูกกอล์ฟนะคะ ก็สามารถที่จะซื้อลูกกอล์ฟโดยบัตร ATM นะคะ ในราคา 1 ถาดเนี่ย1ถาดเท่านี้นะคะ1ถาดในราคา 3 ยูโรนะคะ คือ drive แบบนี้นะคือเป็นการที่ drive ถูกต้องคือนั่นหมายความว่าคุณตีเนี่ยโดนลูกเต็มๆ คือตีโดนลูกก่อน แล้วก็ไม้เนี่ยมันถึงจะไปกินดินนะ คือลักษณะนี้คือว่าตีสเปะสปะเพื่อนๆ คือลักษณะนี้เนี่ยคือตีโดนดินก่อนแล้วไปถูกลูกที่หลังคุณดูปลายๆเห็นไหมมันคือไม้เนี่ยลงดินก่อนแล้วไปถูกลูกที่หลังขนาดนี้คือมันจะออกมาลายสวยคือตีเป็นระเบียบ แล้วเวลาที่เขา ปรับหน้าดินปรับหน้าหญ้าเนี่ยมันก็จะปรับง่าย แต่อย่างนี้เวลาหยอดหญ้าลงไปเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นหย่อมๆมันก็จะไม่สวยนะเพื่อนๆนะ จะมา drive ที่นี่เป็นประจำนะคะช่วงหน้าร้อน วันนี้นิวไม่กล้าเอาถุงกอล์ฟมาเพราะนิวไม่รู้ว่ามีคนมาตีเปล่าแต่จริงๆแล้วก็มีคนมาตีนะเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันให้เพื่อนสวยไหมสนามได้ที่นี่สุดยอด และสนามกอล์ฟแห่งนี้นะคะโนเกียริเวอร์กอล์ฟเนี่ยเป็นสนามที่ สร้างมือ นักกอล์ฟนะคะ รุ่นเยาวชนแล้วก็รุ่น มืออาชีพนะ เยอะมาก นิวก็มีโอกาสได้มาเรียนกับครูที่นี่เหมือนกันนะคะ อยู่ก็ประมาณ 2-3 ครั้งนะคะ ชั่วโมงละ 70 ยูโรนะคะ ค่าเรียนค่าสอนกอล์ฟ ไม่ใช่ชั่วโมงนะ 45 นาที 70 ยูโร และสนามกอล์ฟแห่งนี้นะคะ ก็ได้ปั้นนะคะ นักกอล์ฟระดับโลก เป็นนักกอล์ฟอันดับหนึ่งนะคะ นักกอล์ฟมืออาชีพระดับโลกนะคะ ซึ่งสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศฟินแลนด์เป็นอย่างมากนะคะ เขาก็อาศัยอยู่ที่เมืองนี้นะคะ เมืองเดียวกับที่นิวอาศัยอยู่นะคะเพื่อนๆ ช่วงลองของเพื่อนๆคืออดใจไม่ไหวอะ หนาวกูก็จะมาประมาณเนี้ย <laughs> โอ๊ยนิวจะมาต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะเนี่ยแต่วันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้า หนาวกูก็จะมาดีนี่นะเอ้ย ช่วงลองของเพื่อนๆคืออดใจไม่ไหวอะ หนาวกูก็จะมาประมาณเนี้ย <laughs> โอ๊ยนิวจะมาต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะ
เพื่อนๆอากาศอย่างเงี้ยวันนี้-6 องศานะมีแสงแดด แล้วก็ ทำให้เราเนี่ยอยากออกนอกบ้านนะเพราะว่ามันมีแสงแดด แต่ด้วยความที่มันอากาศชื้นเนี่ย
เด็กนะคะ
เย็นชื้นแล้วก็หิมะมันละลายเนี่ย
ซ้อมไว้
ก็ทำให้เรารู้สึกหนาวสะท้านนะเพื่อนๆนะแต่ลองดูข้างใน
หนาวเพื่อนหนาวโอ้เย็นเย็นเย็น นี่ก็เป็นด้านในนะคะแต่มีหลังคานะคะ สุดยอดนะคะที่เนี่ย จะมีเด็กๆนะที่ ลองดูวงน้องเขานะ นี่ก็จะมีนะคะเพื่อน TrackMan นะคะ คือ TrackMan ที่เนี่ยมันดีอย่างหนึ่ง คือเราเสียค่า ลูกกอล์ฟเนี่ยถาดละ3 ยูโรแล้วเราก็สามารถที่จะใช้ ตัวโปรแกรมนี้ได้ด้วยนะคะ ต้องมี register ก่อนนะคะ
Kumpi meinaa voittaa kisan?
โอเค ดูน้องนะคะ เดี๋ยวนี้จะลองดูนะคะว่าพรุ่งนี้ อากาศมันดีกว่านี้หรือเปล่า นี่แดดเริ่มออกนะ แต่รู้สึกหนาวมากเลยอะ หนาวเข้าไปในกระดูกเลย แล้วก็อายุมากแล้ว แล้ว ทนความหนาวไม่ไหว แต่ก็ดีนะเห็นว่ามีคนมาเล่นนะ เขาเปิดตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะ แต่ครั้นี้ว่า เมื่อวานสองวันนี้ได้นะ 2 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยหิมะมันละลายเพื่อนๆ แต่สองวันที่ผ่านมาเนี่ยหิมะมันตกอีกรอบหนึ่งนะคะ มันก็ทำให้สนาม drive แบบนี้นะคะ แต่ไม่เป็นไรนี่จะลองมาดูพรุ่งนี้นะคะ ถ้าหากว่าพรุ่งนี้อากาศมันดีนะ ดีกว่านี้หน่อยคือไม่หนาวไม่ชื้นมากเนี่ย ก็จะมาลอง drive จริง เพราะว่านิวชอบ drive คือด้านนอกมากกว่าที่จะได้อยู่ข้างใน ใน hall นะคะ นี่ก็เป็น พาร์ 3นะ พาร์ 3ไปนู่นเลย แต่สนามแห่งเนี้ยโอ้โหเพื่อนๆนะ เต็มทุกวัน เพราะมันอยู่ ในตัวเมืองไง เต็มทุกวันแล้วก็มี member club มีสมาชิกเยอะมาก คือโอกาสที่จะ มาเล่นเนี่ย ต้องจองเป็นอาทิตย์ จองเป็นอาทิตย์แล้วก็จองทีนึงแล้วมันก็เซ็งอย่างคือ ถ้าสนามมันเต็มนะกวนละ4คน4คนนะขี้เกียจรอเพื่อนๆ
สนามที่นิวเป็นสมาชิกอยู่เนี่ยมันจองเวลาง่ายเพื่อนๆ
เหมือนกันของสนาม 36 หลุม ใกล้ทุกอย่างคือนิวใช้เวลาในการขับรถเดินทางในแค่ประมาณ ไปที่ทำงานก็ 7 นาทีทุกวันนะขับรถนะ แล้วก็ถ้ามาสนาม drive ที่ช่วงหน้าร้อนนี่ก็ประมาณ 10 นาที 15 นาทีนะคะ คือทุกอย่างมันใกล้หมด แล้วก็ที่เนี่ยนะนิวจะมา drive ประจำนะ นิวจะมา drive สนามที่ประจำเพราะว่าสนาม drive มันกว้างมาก สนาม drive กว้างมาก กว้างสุดๆนะคะ แล้วก็มีให้เราอย่างหลากหลาย มีทั้ง TrackMan ที่สามารถเล่นได้ข้างนอกนะ ไม่ใช่ TrackMan ข้างในฮะ ใน hall นะ คือเรายืนที่พรมเนี่ยสนาม drive เนี่ยเขาจะมีเครื่อง TrackMan นะคะ เราก็สามารถใช้เครื่อง TrackMan ได้กับลูกบอลในราคาแค่ถาดละแค่ 3 ยูโรนะคะ แล้วก็TrackMan นี่จะเสียรู้สึกว่าจะประมาณ 15 ยูโรนะ ไม่แพงนะต่อชั่วโมง โอเคนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวนิวก็จะ กลับบ้านนะ กลับบ้านแล้วก็ วันไหนที่นิวมา drive เนี่ยนิวก็จะมาทำวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะ อากาศเย็น อากาศเย็นจริงๆ อากาศเย็นเย็นเย็นแบบว่าเย็นเข้ากระดูกอ่ะ คือตอนนี้มือชาเนี่ยเย็นเข้ากระดูก แต่คราวนี้ว่า กลุ่มที่เข้ามา drive กันเนี่ยที่อยู่ในจะมี กลุ่มที่เข้ามาได้แล้วก็นี่มาเพิ่มเมื่อกี้นะ อีกคันหนึ่งรถที่วิ่งจอดที่วิ่งผ่านไปเมื่อกี้นี้ก็จะเป็นผู้ชายทั้งนั้นเลยแล้วจะมีเด็กผู้หญิงแค่คนเดียวเด็กอายุประมาณสัก10 ขวบนะประมาณ10 ขวบ11 ขวบเด็กผู้หญิงแล้วก็ ที่เหลือก็จะเป็นเด็กผู้ชายนะคะโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยนิวก็เป็นนักกอล์ฟนะคะ อยู่ในกลุ่มของกลุ่มผู้สูงวัยนะ กลุ่มผู้สูงวัยก็ <laughs> นิวก็เล่นกอล์ฟเพื่อความ สนุกนะ แล้วก็เพื่อสุขภาพนะคะ ก็มีการเข้าร่วมนะคะ การแข่งขันบ้างนะคะ เป็นบางครั้งนะ แต่ก็ไม่ได้บ่อยมาก โอเค เดี๋ยวนิวจะขับรถกลับบ้านนะคะ แล้วก็ ดูนะคะว่าพรุ่งนี้อากาศจะดีกว่านี้ไหม ถ้าพรุ่งนี้อากาศดีหรือว่าอาทิตย์หน้านะคะ อากาศดี คือหิมะมันหยุดตกหิมะมันละลายแล้วเนี่ย มันก็น่ามาสนามได้นะคะเพื่อนๆนะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจกันนะคะ ดูก็ดูกันนานๆนิดๆหนึ่งนะคะ นิวเป็นช่องเล็กๆนะคะ ช่องน้อยๆก็พยายามที่จะสร้างผลงานนะคะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ